ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยว พามาดูนะครับต้นมะเขือเทศราชินีนะครับที่ปลูกไว้นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับเนี่ยสูงมากนะครับทำค้างไว้อยู่ที่ เมตร 70นะครับ นะครับสูงเท่ากับผมเลยนะครับผมก็ความสูงเมตร 70นะครับแต่ว่าต้นมันยังสูงมากนะครับ นะครับยังสามารถขึ้นอีกประมาณ ขึ้นได้ถึง2เมตรหรือ2เมตร20หรือ2เมตร30ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเสาตอนนี้เมตร 70ก็คือสุดแล้วนะครับขึ้นค้างนะครับเหลือบางส่วนนะครับที่ยังขึ้นไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวผมพาไปขึ้นค้างตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นก็เหลืออีก1ราวนะครับตอนนี้ขึ้นแล้วประมาณ7 ถึง 8ราวเนาะนะครับเดี๋ยวผมมาดูเนาะ นะครับเดี๋ยวตามมาดูราวนะครับ นะครับเดี๋ยวนั่งลงเนาะนะครับเนี่ยทำแล้วนะครับเนี่ยนี่คือไหนเห็นไหม อันนี้คือราวที่1นะครับ1นะครับ2 3นะครับ4 5นะครับ6นะครับ6แล้วนะครับ7นะครับเนี่ยราวที่7ราวที่8นะครับแล้วก็ราวที่9นะครับสุดแล้วนะครับสุดเสาแล้วนะครับผมก็ยังเลยสังเกตต้นนะครับเนี่ย นี้เอื้อมไม่ถึงนะครับเนี่ยสังเกตต้นนี้นะครับ ใบแต่ละต้นนะครับสุดแล้วนะครับสูงมากนะครับ นี่ก็ยังสูงมากนะครับ นะครับเขาก็ยังเป็นดอกนะครับผลก็ยังเป็นอยู่นะครับผลก็ค่อนข้าง ดกพอสมควรนะครับแล้วก็เริ่ม สุกแล้วนะครับสุกแล้วบางส่วนนะครับเดี๋ยวค่อยพามาดูนะครับอันนี้มันมี สีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ อย่างผลนี้ก็คือเป็นสีเหลืองนะครับนะฮะ สีเหลืองนะครับโซนนี้นะครับ โซนด้านหลังก็จะเป็นสีแดงนะครับวันนี้ ปลูกอยู่2สีนะครับเดี๋ยวมาทำค้างนะครับขึ้นไปให้มันสุดเสานะครับวันนี้นะครับเพราะว่า ต้นก็นะฮะระยะร่อง1เมตรนะครับเนี่ยตอนนี้1เมตรแคบมากนะครับแคบมากนะครับระยะปลูกก็ประมาณ 25-30 เซนนะครับ ก็ค่อนข้างถี่นะครับต้นหนานะครับอันนี้ยังไม่ได้แต่งใบนะครับปกติก็คือจะแต่งใบด้านล่างนะครับ ตัดออกนะครับ 3-4 ใบล่างนะครับส่วนตัวบนก็คือยังเอาไว้อยู่นะครับเพราะว่า พวกพืชนะครับหรือมะเขือเทศมันจำเป็นที่ต้อง มีใบในการสังเคราะห์แสงเพราะนั้นนะครับก็มันสุกถึง พัวไหนแล้วก็แต่งใบถึงแค่นั้นนะครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วช่วงที่เป็นก่อนนะครับประมาณ 2-3 พัวแรกนะครับเนี่ยส่วนนี้นะครับก็เริ่มสุกแล้วนะครับผมเดี๋ยว ไป ทำค้างก่อนนะครับโดยใช้เชือกฟางนะครับอันนี้ผมใช้แค่ฟางขึงนะครับ ใช้ฟางขึงนะครับถามว่าลูกดกไหมค่อนข้างดก นะครับดกพอสมควรเดี๋ยวไปทำค้างก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพาเดินชมเดินเลาะดูนะครับผม พามาดูนะครับ ขึ้นค้างเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ สุดเสาพอดีนะครับเนี่ยสุดเสานะครับ เสาประมาณ เมตร 70นะครับ อันนี้ยังขึ้นได้อีกนะครับเนี่ยต้น มะเขือนะครับก็ยังเป็นผลนะครับเนี่ยออกผลจน นะครับ นะครับต้นก็ค่อนข้างสูงนะครับปกติก็ขึ้นประมาณนี้นะครับประมาณ เมตร 70ถึง2 เมตรนะครับเพราะว่ามันสูงไปบางทีเราเอื้อมนะครับเราเอื้อมขึ้นไป ขึ้นเสาก็จะลำบากนะครับแต่ถ้าเกิดเอาความสูงจริงๆก็น่าจะสูงมากพอสมควร นะครับนะสังเกต อันนี้ก็ค่อนข้างแคบแล้วนะครับ มาดูซอยนี้ก็โห นี้แคบมากนะครับ ก็หนีบไว้นะครับ การทำค้างก็คือ ช่วยไม่ให้ผลผลิตมันเสียหายนะครับก็ลองคิดดูนะครับเนี่ยต้นสูงขนาดนี้ นะครับถ้าเราไม่ทำค้างนะครับมันก็จะล้มทับร่องระเนระนาดเวลาเราเข้าน้ำนะครับอันนี้คือเปิดน้ำเข้าร่อง นะครับเวลาเราเปิดน้ำมันจะเปียกเนาะนะครับทำให้ผลมันเน่าเสียได้นะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับก็เริ่มทยอยสุกแล้วนะครับ ก็เริ่มสุกแล้วก็เก็บไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยแต่งใบนะครับใบก็ค่อนข้างหนา นะครับ เดี๋ยวมาดูโซนสีแดงนะครับเดี๋ยวมาดูสีแดง นะครับเนี่ยโซนนี้ก็เป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวเข้าดูแถวนี้นะครับ อันนี้ผลค่อนข้างสุกแล้วนะครับอันนี้ก็ สุกค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยนะครับก็เก็บไปแล้วนะครับหลายลูกนะครับเนี่ย เก็บไปแล้วประมาณ5ลูกนะครับนี่ 4-5 ลูกนะครับต้นนี้นะครับ ก็เหลือตัวนี้ก็เริ่มสุกแล้วก็เก็บได้แล้วนะครับ2ลูกบน นะครับ นี่ก็เริ่มสุกค่อนข้างเยอะเนาะ นะครับก็ค่อนข้างดกนะครับเฉลี่ยพวงหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้านับดูก็10กว่าลูกนะครับ13 14ผลนะครับ ยิ่งแบบพัวที่มันแตกกิ่งก้านสาขาออกแบบนี้ยิ่งเยอะนะครับ ส่วนนี้เป็นสีแดงนะครับ ผลสุกก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับอันนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ รสชาติอร่อยนะครับส่วนนี้นะครับอันนี้ก็มาขึ้นค้างนะครับ ขึ้นสุดแล้วนะครับ ต้นก็ค่อนข้างที่จะโตสมบูรณ์นะครับพอสมควรเนาะ นะครับดอกก็ค่อนข้างดกนะครับ ผลดกดอกดกนะครับก็เป็นทุกตานะครับ นะครับ สังเกตนะครับก็ดกมากนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพามา เดินดูเดินชมนะครับ แล้วก็มาเก็บนะครับเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้มาขึ้นค้างก็พาดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับเดี๋ยวพาชมนะครับการดูแลรักษาอะไรต่างๆนะครับอ้าวเด็กชายผู้ดิตมาแล้วอะไร โอ้โหไหนดูสิ เนี่ยสุกแล้วนะครับอันนี้สีเหลืองกับสีแดงลูกใหญ่พอสมควร
ลูกใหญ่
ครับอันนี้ผู้ดิตเด็ดมาให้ดูเป็นตัวอย่างใช่ไหม อร่อยสีไหนอร่อย สีเหลืองอร่อย สีแดงก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ก็เลยเดี๋ยววันนี้นะครับก็พามาดู นะครับวิธีการขึ้นค้างแล้วก็มาขึ้นค้างนะครับตัวที่สูงนะครับมีโอกาสเดี๋ยวค่อยพาเดินเก็บนะครับกับเด็กชายผู้ดิตเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บนะครับวันหลังนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้
วันหลังที่ไหนวันนี้ก็จะเก็บแล้ว4 กิโล
โอ้โหวันนี้ก็เก็บแล้ว4 กิโลเดี๋ยวถ้าเก็บเดี๋ยวค่อยมาถ่ายเนาะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับผู้ดิต
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยว
อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย